โอเค เดี๋ยวเรามาย้ายมาตัวนี้ครับ ย้ายมาตัวนี้ฮะ
Sound check the test, one two check.
นี่ ตัวนี้นะ โอเค ย้ายมาอีกตัวหนึ่ง
One two check.
สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวลำโพงบลูทูธของ Goojodoq กันครับ มีด้วยกันสองตัวนะ ที่ผมเอามาเทียบสองตัวนี้เพราะว่าราคามันใกล้เคียงกัน แล้วก็มีคนมาถามกันว่า ถ้าจะซื้อตัวเดียวจะเอาตัวไหนดี ที่จริงผมก็ตอบไม่ได้หรอกนะ แล้วแต่คุณชอบแล้วกัน คุณชอบดีไซน์แบบไหน จะชอบดีไซน์เป็นแบบตู้เรโทร ตู้เรโทรเป็นแบบทรงคลาสสิกก็เป็นแนะนำของตัวนี้ครับ นี่ ตู้ตู้นี้ครับ Goojodoq มันจะมีรุ่นอยู่นะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอ บี สี่ศูนย์เก้าหนึ่ง มีสองรุ่น เดี๋ยวผมหยิบหยิบกล่องให้ดูก่อน เดี๋ยวให้ดูตัวกล่องกันเลยดีกว่า นี่ มันจะมีรุ่น นี่ ถ้าเป็นของตู้ทรงเรโทรนี่ เห็นไหม จะเป็นรุ่น เอ บี สี่ศูนย์เก้าหนึ่ง ตัวนี้ครับ นี่ ตัวนี้สเปคจะอยู่ที่ หกสิบ วัตต์นะ นี่ หกสิบ วัตต์ นี่ครับ ตัวนี้อยู่ที่ หกสิบ วัตต์นะ <coughs> แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์แท้ๆเลยนะ แบตอึดมากครับพวกนี้ แบตก้อนมันเริ่มเลย นี่ผมแกะดูแล้ว ใครอยากดูรายละเอียดให้ไปดูที่คลิปเก่าของผม ตัวนี้นะครับ รุ่น เอ บี สี่ศูนย์เก้าหนึ่ง ตัวนี้ ราคามันจะอยู่ประมาณ พันห้าร้อย นะ แต่ว่าถ้าคุณซื้อด้วยคูปองมันจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นไอตัวขวาหนุนนี่ ตัวนี้นะ ให้ดูกล่องก่อน อันนี้ก็จะเป็น เอ บี เอ บี สี่ศูนย์เก้าสอง ราคาพอกันเลย ราคาเท่าๆกันเลยครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่มันขายกันตอนนี้นะ ตอนใช้คูปองส่วนลดนะ เดี๋ยวผมกดให้ดู อ่ะ ให้ดูราคากันก่อนนี่ อันนี้จะเป็นราคาก่อนที่ไอ้ราคาที่ใส่โค้ดส่วนลดแล้วนะ นี่ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สำหรับสำหรับตัวขวานะ เห็นไหม นี่ ตัวนี้จะแถมไมโครโฟนด้วย ถ้าเป็นรุ่นนี้ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทตัวนี้นะ ส่วนอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูครับ ราคาหลังจากส่วนลดเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้จะถูกกว่านะ นี่ แต่ตัวนี้ไม่แถมไมค์นะ ผมก็ไม่แน่ใจมันแถมหรือไม่แถม แต่ว่าที่ผมได้มามันไม่แถม นี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้นี่กำลัง flash sale เลยกำลังจะหมดแล้ว <laughs> ถ้าอยู่ราคานี้คุณรีบๆกดเลยนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าโปร สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด มันจะลดอีกหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมลองเช็คดูครับ ไม่ไม่ราคาไม่แตกต่างครับ แถมคุณไปซื้อ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด น่ะ ส่งช้าด้วย <laughs> กว่าจะได้ของเพราะคนมันสั่งกันเยอะ อืม นี่โดยไอตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ให้ดูตัวนี้ไปแล้ว ให้ดูตัวนี้ เอ บี สี่ศูนย์เก้าสอง ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนพวกของ เจ บี แอล Boombox เนี่ยที่เป็นตู้ปิด Boombox หรือพวก Extreme ที่มันเป็นทรงตู้ปิดแล้วก็มี passive ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะมีลำโพงทั้งหมด สี่ ดอกเลยนะ สเปคของมัน แต่สเปคข้างกล่องอันนี้มันเขียนอยู่แค่ ห้าสิบ วัตต์นะ ตัวนี้นะ จะวัตต์น้อยกว่าครับ นี่นะสเปค ห้าสิบ วัตต์แบต หกพัน มิลลิแอมเหมือนกันเลย นี่ Bluetooth ห้าจุดสอง เหมือนกัน ตัวงานก็จะมีหลายสีนะ มีสีเทา สีสีเหลือง แล้วก็สีแดงครับ มีสามสี ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็สามสีเช่นเดียวกัน โอเค เราดูกล่องกันแล้ว ทีนี้เรามาดูงานจริงกันดีกว่า เผื่อใครจะซื้อคุณอยากจะซื้อตัวไหนเดี๋ยว ก็ลองดูกันเองแล้วกัน โดยที่เริ่มที่ตัวนี้กันก่อน ตัวนี้ตัวงานมันจะเป็นตู้ที่เป็นแบบว่าลำโพงแค่สามดอกอะ ตัวนี้ลำโพงมีแค่สามดอก จะเป็นดอก ห้าจุดสองห้า นิ้วอยู่ตรงกลาง แกะให้ดูเลยดีกว่า โอเค ผมงัดให้พวกคุณดูเลยแล้วกันนี่ งัดออกมาครับ งานดีอยู่นะ ตะแกรงผมชอบตะแกรงมันมากเลย ตะแกรงสวยมากครับ ตะแกรงมันเป็นโลหะที่แบบ หนาน่ะ มันหนักตัวนี้หนักนะ โลหะหนาครับ แล้วก็มีพวก พวกผ้าที่เอาไว้กันฝุ่นน่ะ กันพวกเศษอะไรเข้าไปที่หน้าดอกลำโพงอ่ะ มันก็เลยจะต้องกันอย่างนี้หน่อยนะ ถ้าไม่กันน่ะ มันบางทีมันมีเศษเหล็กแล้ว แบบละเอียดละเอียดน่ะ วิ่งไปโดนพวกดอกลำโพงครับ และอาจจะทำให้เสียงมันเพี้ยนได้ นี่ ตัวงานตัวนี้จะมีลำโพงแค่สามดอกนะ เป็นดอกที่ขนาด ห้าจุดสองห้า เดี๋ยวผมวัดให้ดูเลย เดี๋ยวพวกคุณไม่เชื่อกัน นี่ อันนี้นะ ดอกมัน ถ้าดอกตัวเนี้ย จะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสองห้า นิ้ว ส่วนใหญ่ลำโพงเขาจะวัดเป็นนิ้วกันเนาะ นี่ แล้วก็จะวัดแค่ประมาณที่ขอบนี่ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ถ้าวัดตรงสกรูอ่ะ นี่ ถ้าวัดที่รูสกรูนะ ประมาณ เนี่ยจริงๆมันจะอยู่ประมาณขอบนี้ ประมาณห้านิ้วอะครับ เนี่ย ถ้าขอบนี้นะ แต่ถ้าขอบสกรูอะ จะอยู่ที่ ห้าจุดสอง ห้าจุดห้า เลย ห้าจุดสี่ห้า แต่โดยสเปคอะมันจะอยู่ประมาณ ห้าจุดสองห้า นิ้วอะเราเดี๋ยวผมปรับให้เป็น ห้าจุดสองห้า นิ้ว เนี่ย มันจะอยู่ประมาณเนี้ยครับ เนี่ย ดอกมัน ห้าจุดสองห้า นิ้วนะ เหมือนพวก เอช เค อ่ะ เนี่ย ตัวนี้แม่เหล็กใหญ่มาก แม่เหล็กโตมากครับ ส่วนแหลม แหลมก็จะอยู่ที่ประมาณสองนิ้วครับ นี่ แหลมอยู่ประมาณสองนิ้วนะ เห็นไหม สองนิ้วอ่ะ อืม ตัวนี้ลำโพงจะมีแค่นี้นะ ตัวนี้เป็นลำโพงไว้คู่ด้วยนะ ไว้คู่เลย ตัวนี้ แบตเตอรี่อึดๆใหญ่ๆเลยครับ นี่ ส่วนพวก volume ตัวนี้จะมีปรับเสียงเบส เสียงแหลม แล้วก็ volume ปรับ สามารถเล่น ยู เอส บี ได้นะ แล้วก็ชาร์จเป็นแบบ Type C มี เอ ยู เอ็กซ์ ด้วย อืม ตัวนี้รองรับการชาร์จด่วนด้วยนะครับ เนี่ย รองรับการ fast charge อะถ้าคุณมีอะแดปเตอร์ที่มันเป็น Type C แบบชาร์จด่วนๆน่ะ ตัวเนี้ยมันจะชาร์จได้ไวมากครับ นี่เห็นไหม สิบหก วัตต์เลย อัดเข้าไป นี่ สิบหก วัตต์ ส่วนด้านหลัง ถอดออกก่อน ด้านหลังก็จะเป็นท่อลม ท่อลม รูลมอย่างอย่างเดียวเลย เป็นท่อพลาสติกอะ ท่อพลาสติก อันเนี้ย ด้านหลังอันนี้ก็เป็นพลาสติกนะ แต่ตู้มันเป็นไม้ครับ เป็นไม้แล้วก็หุ้มหนังอยู่ อันนี้เป็นหนังที่มันหุ้มนะ งานดีครับ สวยอยู่ ทำเหมือน Marshall เลย ลำโพงไม่ต้องมีอะไร ไม่ต้องมีดอกมาก ส่วนอีกตู้หนึ่ง มา มาดูตู้นี้กัน ตู้นี้จะเป็นรุ่น ไอ เอ บี ซี ศูนย์ เก้า สอง จะเป็นรุ่นถัด ถัด ถัดจากไอตัวเมื่อกี้ ตัวงานก็จะเป็น passive ด้านข้างอย่างนี้ ใหญ่ๆอย่างนี้ มีไฟนะครับ สามารถปิดเปิดเปลี่ยนสีได้ ถ้ากดแล้วก็จะเปลี่ยนสี เนี่ย อันนี้คือปิด ถ้าเปิดกดมาทีแรกก็จะเป็นสี สีมันจะเปลี่ยนตามเสียงเพลงด้วยนะ อันนี้มันไม่มีเพลงไง มันก็เลยกระพริบช้าๆ แต่ถ้ามันมีเพลงมันก็จะกระพริบเร็วๆอ่ะ นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไฟวิ่ง วิ่งเร็ว เป็น อาร์ จี บี วิ่งเร็วๆครับ ถ้ากดอีกทีก็จะวิ่งช้า นี่ ก็จะวิ่งช้า กดอีกทีก็จะดับ เนาะ มันจะมีโหมดตัวนี้จะแถมไมโครโฟนให้ด้วย ถ้าเป็นรุ่นนี้นี่ไมโครโฟนเราสามารถเอามาร้องคาราโอเกะได้นะ เนี่ย ไมโครโฟนก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยกด หอนหอน
โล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 
<laughs> เนี่ยมันมีไมโครโฟนอย่างนี้ครับ
เนี่ยมันมีไมโครโฟนอย่างนี้ครับ
เสียงมันก็ออกลิเกหน่อย
เสียงมัน
นี่ปิดก่อน อืม เสียงก็ก้องก้องนะ เสียงเป็นแบบ echo echo ปิดหน่อยนะ อืม ปิดละ มี echo ครับ มีไมโครโฟน มีโหมดที่เอาไว้เลือก เลือกไอ้ด้านหลังให้ดูด้านหลังก่อน โหมดมันก็คือ นี่ เอ ยู เอ็กซ์ แกะให้ดูเลยดีกว่า นี่ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมี Type C สำหรับเอาไว้ชาร์จ นี่ Type C สำหรับชาร์จ ยู เอส บี เล่น ยู เอส บี ได้นะครับ เอา ยู เอส บี มาเสียบแล้วก็ฟังเพลงได้เลย หรือว่าเป็น Memory Copy เอ็ม พี สาม มาใส่ฟังได้เลยครับ มี เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยตัวนี้ เอ ยู เอ็กซ์ ก็มี อีกตัวหนึ่งก็มีเหมือนกันนะ แล้วก็มีช่องสำหรับเสียบไมค์ นี่ อันเนี้ย Instrument มันบอกว่าเป็น Instrument ครับ ไว้เสียบไมค์มั้ง ไม่รู้ว่าไมค์หรือกีตาร์ไฟฟ้าหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ <laughs> เป็นช่องแบบไมค์ช่องใหญ่อ่ะ อืม นี่ แล้วมันก็จะมีโหมดให้เลือกข้างหน้า อันนี้ก็จะปิดกันน้ำไว้ หนาอยู่นะ มันจะปิดเหมือนเป็นพวก เจ บี แอล อ่ะ คล้ายๆ เจ บี แอล เพื่อเป็นตู้ระบบปิดนะ เราไปฟังกันกลางฝนได้นะ ฝนตกก็ฟังได้ แต่ไปโยนลงน้ำไม่ได้นะครับ อันนี้ยังออกแบบมา <laughs> ไม่ ไม่ดีพอ ส่วนดอกลำโพงนี่ผมแกะให้คุณดูเลย นี่ อันนี้จะเป็นพลาสติกอะ พลาสติกแล้วก็หุ้มด้วยผ้า ผ้ากันฝุ่นอย่างเงี้ยเนี่ยนะรูรังผึ้งใหญ่ๆเลย เพื่อให้เสียงมันทะลุออกไปได้ นี่ ส่วนดอกของมันตัวนี้จะมีลำโพงทั้งหมดสี่ดอก นี่ ลำโพงสี่ดอกนะดอกลำโพงตัวนี้ดอกขนาดสี่นิ้วนะ นี่ วัดให้ดูกันจะจะเห็นเห็น นี่ ดอกลำโพงใหญ่เป้งๆเลยสี่นิ้วนะครับนี่ เห็นไหม ประมาณดอกสี่นิ้วเห็นไหมใหญ่เป้งๆเลยแหลมแต่แหลมจะเล็กกว่าหน่อย แหลมจะอยู่ประมาณแค่ นิ้วกว่า เนี่ย หนึ่งจุดห้า นิ้ว ดอกแหลมนะ เนี่ย ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วครับดอกแหลม อืมแต่ตัวนี้ให้มีแหลม มันคือมันแหลมเลยแหละเพราะมันดอกมันเล็กไงส่วนนี้มันก็แหลมเหมือนกันน่ะแต่ออกแหลมกับกลาง แต่ก็แหลมเหมือนกันนั่นแหละเพราะว่าตูดด้านหลังมันปิด ด้านหลังก็คือมันตรงกลวยของไอ้โครงเหล็กเนี่ยมันปิดอยู่นะไม่ให้ลมมันกระแทกได้อะเนี่ย ให้ดู ตัวนี้สวยนะเหมือน เจ บี แอล เลยแล้วลำโพงได้ถึง สี่ดอกตัวนี้เป็นแม่เหล็กสองชั้นนะ ผมแกะดูแล้ว แม่เหล็กอันนี้แม่เหล็กสองชั้นเลยนี่ แม่เหล็กสองชั้น มีพาสซีฟไอ้พวกนี้มีหูหิ้วด้วย มันจะมีสายแถมให้ มีสายสะพายด้วยสำหรับสำหรับพกพาสะพายแบบคนขี้เกียจ ขี้เกียจถืออ่ะขี้เกียจหิ้วอ่ะ มันจะแถม แถมสายให้อ่ะอันนี้แถมสายชาร์จ แล้วก็นี่ที่ผมบอกว่า มันจะแถมสายสะพายให้ด้วย ราคาตัวนี้จะแพงกว่านะ ถ้า ก็มันจะมีสายสะพายตัวนี้มาให้ สำหรับสำหรับคนที่ขี้เกียจหิ้ว อยากจะสะพาย ก็สะพายได้ครับ นี่ นะเป็นไง สะพายอย่างนี้ได้ เนาะโอ้โหหนักครับพวกนี้แม่งหนัก หนักจริงๆลำโพงตัวมันใหญ่ไงมันก็เลยหนักครับโอเค ทีนี้เรามาฟังเสียงเทียบกันดีกว่าว่าพวกคุณจะชอบตัวไหนกัน ผมก็จะไม่บอกนะว่าอันไหนมันดีกว่าพวกคุณฟังกันเองแล้วกัน เนาะลองดูกันเองแล้วกันว่าคุณชอบ แนวไหนเนาะ เดี๋ยวเทสเสียงให้ฟังครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะเปิดให้ดูด้วยกันทั้งคู่ว่าเสียงมันเป็นประมาณไหน ตัวนี้ปิดแล้วตัวนี้เป็นสวิตช์แบบโยกอะสวิตช์โยกปิดเปิด ก็พอเปิดมา แหมตึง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  นี่เชื่อมต่อแล้วสวยเนี่ยผมไม่ชอบอย่างหนึ่งเวลาเปิดมันเสียงมันดังมากเลยนี่ให้ฟังนะ <laughs> โอ้ยสั่นสั่นสั่น นี่ มันมันเบาไม่ได้นะครับ ช่วงที่มันเชื่อมต่ออะไรเนี่ยเสียงมันดังครับ แต่อันเนี้ยมันเบาได้เนี่ยมันมี volume ปรับให้มันเบาได้อยู่โอเคเดี๋ยวเรามาลองเสียงกันดีกว่า โอเคตอนนี้เชื่อมต่อด้วยกันทั้งหมดสองตัวแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบเสียงให้ฟังฟังก่อนแล้วกันโดยผมจะไม่ได้เปิดดังมากนะเอาเปิดที่เพาะแล้วกันเปิดแบบดังเพาะๆแต่ว่าดังเพาะๆก็ volume เกือบสุดนะเนี่ย เปิดไว้สุดแหลมนี่สุดเลย เบสไม่ได้สุดมากนะเบสไว้ประมาณอยู่ที่สิบห้านาฬิกาแล้วกันนี่ ส่วนตัวนี้มันเป็นโหมด อี คิว ครับผมก็ลองเลือกๆดูก็มั่วๆดูเพราะว่ามันไม่บอกสถานะว่าผมปรับ อี คิว โหมดไหนอยู่นี่โหมดไหนอยู่มันไม่ได้บอกนะ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันผมจะใช้เพลงที่ผม test sound กันบ่อยๆเนี่ยเนี่ย sound check อะไรก็ไม่รู้เนี่ย มามาฟังกัน นี่ โอ้ยเดี๋ยวสั่น สั่นมันสั่นเพราะสายนะครับเอาโยนไปก่อน นี่ นี่เรามาฟังตัวนี้กันก่อนนะ
Well pa lang na daw abdo.
เราฟังตัวนี้กันก่อนนะครับผม เอาเพลงนี้แหละเพราะเพราะผม test บ่อยสุดแล้ว เป็นไง นี่ตัวนี้นะ โอเคเดี๋ยวเรามาย้ายมาตัวนี้ครับ ย้ายมาตัวนี้ฮะ
Sound check the test one two check.
นี่ตัวนี้นะ โอเคย้ายมาอีกตัวหนึ่ง
One two check.
แนะนำให้ใส่หูฟังนะ
Check. One two check.
โอเคมาตัวนี้อีกรอบหนึ่ง Come on come on <laughs> โอเคมาอีกสักรอบหนึ่ง โอเคพอละ พอแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแนวเพลงกันบ้างครับ นี่เดี๋ยวเขาเปลี่ยนแนวแนวเพลงกันก่อนขอหาเพลงแป๊บ มา เอาเพลงนี้แล้วกันเพลงไทยครับช่วงช่วงนี้เอาเพลง เอ ไอ มาเทสแล้วกัน นี่
อยู่มานานเกินไป
นี่นะ
วันนี้ขอให้เสียงในใจมันระเบิด
สลับมาตัวนี้
ฝืนจนลืมว่ารู้สึกยังไง ยิ้มจนแผลมันกลายเป็นนิสัย โลกยังถามว่าฉันสู้ แต่ไม่มีใครเห็นตอนฉันจะตายข้างใน เก็บไว้จนมันขาดวันนี้ขอพูดแทนหัวใจ ฉันแตกในใจตัวเอง แต่ยังต้องยืนเหมือนไม่มีอะไร รักเปิดความเงียบให้มัน หายเพราะกลั้นไว้นานเกินจะไหว
โอเคนะ แค่นี้พอ โอเค เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วแต่ชอบเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราหาอีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันเอาไว้ test เดี๋ยวนี้เพลง เอ ไอ เยอะครับ เอาเพลงนี้กันบ้าง ฟังดนตรีเบาๆกันไปก่อน ตัวนี้
เสียงกีตาร์เบาได้ดังในห้องว่าง ฉันยังเผลอพูดชื่อเธอ ออกมาเบาๆฉันจำได้ทุกถ้อยคำที่เราเคยพูด คำที่ฉันไม่เคยกล้าเอ่ย เธอเคยถามว่าถ้าพรุ่งนี้ไม่มีฉัน ฉันจะอยู่ได้ไหม ฉันหัวเราะแต่ไม่ตอบ เพราะในตอนนั้นฉันคิดว่าเธอจะอยู่เสมอ ไม่รู้เลยว่าคำถามนั้นคือคำลา ตอนนี้ฉันรู้แล้ว ว่าสิ่งที่ไม่ได้พูด คือสิ่งเดียวที่เจ็บที่สุดในใจ คำที่ไม่เคยพูดออกไป คือฉันรักเธอที่ยังค้าง มันดังอยู่ในความเงียบทุกคืนมันเสียงเพลงที่ไม่เคยจบลง
โอเคนะ พอละ
ถึงเธอจะจากไปไกลเท่าไรหัวใจฉันยัง
โอเคครับ เท่าที่ฟังดูผมก็เพิ่งจะมาเทียบฟังกันนั่นแหละ สำหรับเสียงนะครับ จะบอกยังไงดี ถ้าคุณเน้นเบสหนักๆนะเบสหนักๆเบสนุ่มๆ เบสหนักๆเบสนุ่มๆ ตัวนี้ครับ อันนี้หูผมเองนะ อันนี้หูหูที่ผมฟังเองฟังจากเมื่อกี้เนี่ยแหละ อืม เพราะว่าผมเพิ่งจะได้เอามาเทียบกัน เบสหนักเบสนุ่มๆ เสียงแหลมใสๆ ตัวนี้ครับ แนะนำตัวนี้นะ เบสหนัก ส่วนถ้าคุณอยากจะพกพาสะดวก ไม่เน้นเบสมากก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้เสียงกลางจะชัดครับ ตัวนี้เสียงกลางจะชัดกว่านะ แต่เบสจะไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่นะ เบสมันออกจะแข็งๆหน่อยตัวนี้ น่าน่าจะเป็นเพราะว่าดอกมันเล็กกว่าไง ดอกลำโพงมันเล็กกว่าครับ มันก็เลยยังเบสก็เลยสู้พวกดอกที่มันใหญ่ๆ แล้วก็ตู้ใหญ่ๆ อย่างเงี้ยไม่ได้ ดูตู้มันดิ ตู้มันเป็นเริ่มเลย จะให้เทียบดู แล้วคุณจะเอาเบสมันยังไงล่ะ เนี่ยก็ก็ให้ดูเทียบดูงานก็ง่ายๆแล้วนะ ตู้ใหญ่ยังไงเบสมันก็ดีกว่าอยู่ครับ เนี่ย ดอกใหญ่กว่า ตู้ใหญ่กว่าเบสก็เลยดีกว่า ส่วนตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับพกพาครับ พกพาสะดวกครับ พกพาสะดวก อืม แต่ถ้าใครจะซื้อสองตัว <laughs> บางคนมันก็มีพวกบ้าพลังอยากซื้อทั้งทั้งสองรุ่นเลย จริงๆผมไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อทั้งสองรุ่นนะ ผมแนะนำให้ซื้อว่า รุ่นเดียวแต่สองตัวดีกว่า เพราะว่ามันเชื่อมต่อ TWS ได้ครับ สมมติว่าคุณซื้อไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมาสองตัวนะ คุณก็สามารถเชื่อมต่อได้สองตัวนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ลองนะ แต่ผมอ่านคู่มือแล้วมันบอกว่าใช้ได้ มันบอกใช้ได้ แต่ว่าผมมีตัวเดียวไง ผมก็เลยไม่ได้ลอง ก็คือถ้าคุณจะซื้อสองตัว คุณซื้ออย่างนี้สองตัว หรืออย่างนี้สองตัวจะดีกว่าครับ ถ้าคุณซื้อไอ้นี่ตัวไอ้นี่ตัว โอ้ มันเชื่อมต่อกันไม่ได้อะ อืม มันไม่ค่อยเหมาะครับ ซื้อยังไงก็ซื้อสองตัวไปเลยนะ อืม โอเค ถ้าสรุปอยากได้เบสนุ่มๆ เบสเบสนุ่มๆ หนักๆ ก็ตัวนี้ครับ ถ้าอยากได้พกพาสะดวก เบสจะไม่ค่อย เบสจะสู้ตัวนี้ไม่ได้ แต่เสียงกลางชัดๆ เสียงกลางชัดเจน ก็ตัวนี้ครับ ที่ที่เสียงกลางมันชัดเพราะว่าลำโพงดอกมันเยอะกว่าไง แล้วก็มันเป็นดอกสี่นิ้วอะ ดอกอย่างเงี้ย เน้นเสียงกลางชัดๆได้ครับ โอเคนะ คุณชอบแบบไหนคุณก็ไปเลือกกันเองแล้วกัน ผมรีวิวให้พวกคุณแล้ว ยังไงถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ กดในตะกร้าได้เลยครับผม ไปละสวัสดี